เมื่อครั้งแผ่นดินพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือพระเจ้าตากสินมหาราช นอกจากการฟื้นฟูบ้านเมืองแล้ว พระราชกรณียกิจในสมัยของพระองค์นั้นยังได้แก่การทำสงครามเพื่อรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น และขยายพระราชอำนาจออกไป การศึกครั้งสำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งในการขยายอาณาเขตของพระองค์ ก็คือการยกทัพออกไปรบกับกองทัพเวียงจันทร์เมื่อครั้งที่พระองค์ส่งสองแม่ทัพบุกไปพิชิตเมืองเวียงจันทร์และยังได้อัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบางมาสู่สยามประเทศอีกด้วย สาเหตุใดจึงเกิดศึกนี้ แล้วรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันต่อเลยครับ กรณีสาเหตุที่สยามยกเป็นข้ออ้างในการทำศึกกับเวียงจันทร์คงจะแบ่งออกเป็น 1. เนื่องจากพระเจ้าสิริบุญสารช่วยเหลือพม่าและเอาใจออกห่างสยาม เรื่องนี้มหาศิลาวีระวงศ์นะครับก็ยอมรับว่ามีความสับสนในรายละเอียด แต่เมื่อดูประวัติศาสตร์ลาวแต่โบราณก็พอจับความได้ว่าต้นเหตุที่พระเจ้าตากสินพระเจ้าแผ่นดินสยามที่กรุงธนบุรีได้ให้พระยามหากษัตริย์ศึกยกทัพมาตีพระนครเวียงจันทร์ในราวปีพ.ศ. 2321 นั้น ก็เนื่องจากว่าพระเจ้าสิริบุญสารแห่งนครเวียงจันทร์ไม่ได้ปรงใจร่วมมือกับไทยไปปราบพม่าทางเจ้าสุริยวงศ์แห่งหลวงพระบางก็ฟ้องต่อไทยว่าพระเจ้าสิริบุญสารเป็นใจกับพม่าด้วย ดังนั้นพระเจ้าตากสินแห่งกรุงธนบุรีจึงมีความเครียดแค้นพระเจ้าสิริบุญสารเป็นอันมาก และสาเหตุประการที่สองก็คือกรณีพระวอพระตาเสนาบดีของพระเจ้าสิริบุญสารที่เกิดวิวาทกันดังที่ทางเราเคยเล่าไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ พระวอนะครับได้หนีมาอยู่ที่จำปาสักจนต่อมาได้ผิดใจกันกับเจ้านครจำปาสักและพระวอไปขอขึ้นกับกรุงธนบุรี จากนั้นพระเจ้าสิริบุญสารรู้จึงตามมาจัดการเสีย ด้านพระเจ้ากรุงธนบุรีเกิดความไม่พอใจที่เจ้าเวียงจันทร์มาทำลายคนในปกครองของพระองค์จึงคิดแก้แค้น และด้วยแรงบวกของทั้งสองข้อนี้นะครับจึงเป็นสาเหตุให้สยามทำการขยายอำนาจเข้าสู่ลาว เมื่อราวพ.ศ. 2321 สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีโปรดให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเป็นแม่ทัพใหญ่กับเจ้าพระยาสุรสีผู้น้องยกกองทัพไปตีเมืองเวียงจันทร์ในพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีระบุว่า ครั้นณวันได้มหามหุรติพิชัยฤกษ์จึงเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกและท้าวพระยานายกองทั้งปวงก็กราบถวายบังคมลายกกองทัพขึ้นไปชุมพลอยู่ณเมืองนครราชสีมาสมเด็จเจ้าพระยานะครับได้ให้เจ้าพระยาสุรสีแยกทัพลงไปทางกัมพูชา ให้เกณฑ์พลเมืองที่นั่นนะครับ 10,000 คนต่อเรือรบแล้วมาบรรจบกับทัพใหญ่ให้พร้อมกัน ส่วนสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจะยกทัพทางบกมาทางนครราชสีมาไปตีหัวเมืองรายทาง เจ้าเมืองเหล่านั้นไม่อาจจะขัดขืนได้นะครับ ยอมสวามิภักดิ์โดยดีเข้ากับกองทัพสยามสิ้น ฝ่ายเจ้าพระยาสุรศรีเมื่อต่อเรือรบเสร็จก็เกณฑ์กำลังยกขึ้นมาตามลำแม่น้ำโขง เมื่อมาถึงแก่งลี่ผี ซึ่งเป็นแก่งใหญ่ขวางลำแม่น้ำโขง จึงมีบัญชาให้นายเชียงแตงนะครับ นายบ้านหางโคเป็นแม่กองขุดคลองอ้อมแก่งลี่ผี เพื่อให้ทัพเรือขึ้นไปตามลำคลองได้สะดวก แล้วก็ตีหัวเมืองรายทางขึ้นมา เข้าสมทบกับกองทัพบกของเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ที่เมืองจำปาสักเป้าหมายหลักก็คือเข้าตีนครเวียงจันทร์ต่อไป ทีนี้ทางฝ่ายพญาสุโพนะครับแม่ทัพเวียงจันทร์นะครับที่ส่งมาปราบพะวอทราบว่ากองทัพกรุงสยามยกมาก็ไม่คิดที่จะต่อสู้ ถอยจากนครจำปาสักกลับไปยังเวียงจันทร์เตรียมศึกใหญ่คอยรับกองทัพสยามต่อไป ส่วนพระเจ้าองค์หลวงชัยกุมารเจ้าผู้ครองนครจำปาสักก็ไม่คิดต่อสู้เช่นกันนะครับ จึงอพยพครอบครัวบ่าวไพร่ลงเรือหนีไปอยู่ที่เกาะชัยหรือดอนชัย กองทัพสยามตามไปจับเจ้านครจำปาสักได้ แล้วก็นำลงไปกรุงธนบุรี เจ้านครจำปาสักนะครับ จึงได้กราบบังคมทูล สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นกับเจ้าพระวอ ซึ่งเรื่องนี้เจ้านครจำปาสักมิได้เป็นใจ สมรู้ร่วมคิดกับเจ้านครเวียงจันทร์ต่อสู้กับกองทัพกรุงธนบุรีแต่อย่างใด เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับทรงพิจารณาพร้อมด้วยมุขมนตรีอำมาตย์ผู้ใหญ่ได้ความเป็นสัตย์ตามที่เจ้านครจำปาสักกราบทูลจึงไม่เอาโทษ แล้วก็ให้พระเจ้าองค์หลวงชัยกุมารกลับไปครองจำปาสักตามเดิม มีฐานะเป็นเจ้าประเทศราชของสยาม ทีนี้ทางฝ่ายพระเจ้าสิริบุญสารนะครับได้จัดกองทัพมาต่อสู้ทั้งทางน้ำและทางบกหลายจุด ทั้งยังจัดกองทัพออกไปตั้งรับกองทัพสยามอยู่เมืองพานพร้าว เมืองพะโค เวียงคุก และเมืองหนองคาย จนถึงเมืองนครพนม กองทัพสยามเข้าตีนครพนมแตก แล้วกองทัพก็ยกพลขึ้นมาถึงเมืองหนองคาย เข้าตีเอาเมืองหนองคายได้ เมื่อได้เมืองหนองคายแล้วนะครับ ก็ยกพลมาตั้งล้อมเมืองพะโคและเวียงคุกไว้ พวกชาวเมืองพะโคและเวียงคุกนะครับ ได้ต่อสู้และป้องกันเมืองไว้อย่างแข็งแรง กองทัพสยามเข้าตีเอาเมืองไม่ได้ แม่ทัพฝ่ายสยามนะครับ จึงทำกลอุบายในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเล่ม2ตอน2ปรากฏข้อความตอนนี้ว่า ฝ่ายเจ้าพระยาสุรศรีเข้าไปตั้งอยู่เมืองหนองคาย ได้ตัดศีรษะชาวลาวเป็นอันมาก เอาศีรษะใส่เรือ แล้วให้ผู้หญิงลาวพายเรือขึ้นไปร้องขายศีรษะชาวลาว ชาวลาวเห็นก็มีใจหดหู่ ทัพไทยก็เข้าตีเมืองพะโคและเวียงคุกได้ทั้งสองเมือง ต่อมาสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับ จึงยกทัพใหญ่ไปตีเมืองพานพร้าว ชาวเมืองออกสู้รบเป็นสามารถในหนังสือประวัติศาสตร์ลาวแต่โบราณถึงค.ศ.
1946 ของมหาศิลาวีระวงศ์นะครับระบุว่าหลังจากทัพสยามเข้าตีเอาเมืองพะโคและเวียงคุกได้แล้วก็เลยขึ้นมาตั้งล้อมเมืองพันพร้าวไว้กองทหารเมืองพันพร้าวได้ทำการต่อสู้อย่างแข็งแรงกองทัพไทยไม่สามารถตีเอาเมืองได้เป็นแต่ตั้งล้อมไว้ที่นี้นะครับประจวบกับเวลานั้นฝ่ายเจ้าสุริยวงศ์แห่งนครหลวงพระบางได้ทราบว่ากองทัพไทยขึ้นมาตีเวียงจันทร์ก็ดีใจนะครับเพราะเจ้าสุริยวงศ์นั้นมีความเครียดแค้นให้กับพระเจ้าสิริบุญสารว่าเคยนำเอาพม่ามาตีนครหลวงพระบางพระเจ้าสุริยวงศ์จึงมีหนังสือไปบอกพระเจ้าแผ่นดินสยามขันอาสาเข้าตีเวียงจันทร์ทางด้านเหนือแล้วพระเจ้าสุริยวงศ์ก็พาเอาทหาร 3,000 คนลงมาตั้งล้อมเมืองเวียงจันทร์ไว้ทางด้านหลังเมื่อพระเจ้าสิริบุญสารนะครับเห็นศึกทั้งด้านหน้าและด้านหลังเห็นเหลือกำลังจึงได้ให้ทิ้งเมืองพันพร้าวเข้ามารวมกันอยู่ที่เวียงจันทร์กองทัพสยามนะครับจึงเข้าเมืองพันพร้าวได้ฆ่าพวกลาวล้มตายเป็นอันมากและให้ทัพเรือรับกองทัพทั้งปวงข้ามไปฝั่งตะวันออกพร้อมกันแล้วยกพลมาตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกของเวียงจันทร์เข้าตั้งมั่นล้อมเมืองเวียงจันทร์ในพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทนุมาตรระบุว่าพระเจ้าสิริบุญสารก็เกณฑ์ไพร่พลทหารขึ้นประจำรักษาเชิงเทินรอบเมืองป้องกันเป็นสามารถแล้วให้เจ้านันทเสนราชบุตรมหาอุปราชขึ้นขี่ช้างพลายดำสูง6 ศอก 3 นิ้วคุมทหารลาวออกจากเมืองต่อสู้กองทัพไทยซึ่งตั้งค่ายล้อมอยู่ด้านข้างท้ายเมืองนั้นทหารไทยยกออกตีเจ้านันทเสนแตกพ่ายกลับเข้าเมืองทุกครั้งทั้งสองฝ่ายล้มตายเป็นอันมากรบกันอยู่4 เดือนเศษพระเจ้าสิริบุญสารเห็นเหลือกำลังจะต้านทานทัพไทยก็ละทิ้งเมืองพาเจ้าอินเจ้าพรหมราชบุตรและข้าหลวงคนสนิทลงเรือหนีไปเมืองคำเกิดกองทัพสยามเข้าเมืองเวียงจันทร์ได้ แต่ข้อมูลนะครับในประวัติศาสตร์ลาวระบุว่าฝ่ายเจ้านันทเสนนะครับได้ทราบข่าวว่าพระราชบิดาหนีไปแล้วก็เสียพระทัยจึงตกลงเปิดประตูเมืองยินยอมให้กองทัพไทยเข้าเมืองได้เมื่อกองทัพไทยเข้าเมืองได้แล้วนะครับก็จับเอาเจ้านันทเสนมหาอุปราชพร้อมราชบุตรีราชวงศ์นางสนมกำนันขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวงและริบทรัพย์สมบัติเครื่องศาสตราวุธให้กวาดต้อนเอามาไว้ที่เมืองพานพร้าวพร้อมด้วยครอบครัวชาวลาวทั้งหมดพร้อมกันนี้นะครับการตีนครเวียงจันทร์นะครับกรณีของเจ้าสุริยวงศ์เจ้านครหลวงพระบางก็ยอมอ่อนน้อมต่อสยามและเป็นเมืองขึ้นแล้วจากนั้นแม่ทัพสยามก็ได้แต่งตั้งให้ขุนนางไทยลาวไปเกลี้ยกล่อมเมืองลาวทั้งปวงที่ยังกระด้างกระเดื่องอยู่โดยกองทัพเมืองหลวงพระบางให้ไปตีเมืองทันและเมืองหมอยได้ทั้งสองเมือง เมื่อเสร็จศึกเวียงจันทร์แล้วนะครับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีดำรัสท้องตราเรียกกองทัพกลับพระนครกองทัพสยามได้กวาดต้อนเอาชาวเมืองเวียงจันทร์กับขัตติยวงศาขุนนางข้าราชการศาสตราวุธช้างม้าเป็นอันมากได้อัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบางมาด้วย นับตั้งแต่นั้นมาเวียงจันทร์ก็ตกมาเป็นประเทศราชของสยามแต่ยังไม่ทันได้จัดตั้งเป็นประเทศราชทางการเป็นแต่ให้พระยาสุโภนะครับอยู่รักษาการเมืองเวียงจันทร์ หลังจากศึกนี้นะครับฝ่ายพระเจ้าสิริบุญสารที่หนีศึกไปอาศัยอยู่ที่เมืองคำเกิดเมื่อกองทัพสยามกลับไปแล้วทราบข่าวว่าพระมหากษัตริย์สยามหรือไทยไม่ได้ทำร้ายพระโอรสและธิดาที่จับไปกลับทรงชุบเลี้ยงเป็นอย่างดีเมื่อท่านกลับมาถึงเวียงจันทร์แล้วจึงเป็นประเทศราชขึ้นแก่กรุงสยามอย่างเป็นทางการสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงพระราชทานอนุญาตไม่ทรงถือโทษพระเจ้าสิริบุญสารนั้นทรงครองราชเวียงจันทร์มาอีกได้ปีเศษก็สิ้นพระชนในปีพ.ศ. 2324 จากนั้นพระเจ้ากรุงธนนะครับได้แต่งตั้งเจ้านันทเสนไปครองเวียงจันทร์แทน เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวกรุงธนบุรีรบเวียงจันทร์ที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอยากให้มองในแง่มุมของวิชาการประวัติศาสตร์ไม่ได้หวังสร้างให้เกิดการเกลียดชังกันและก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์บ้างถ้าหากมีข้อผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ